เขาดำเนินคดีตามพรบคอม นะครับดำเนินคดีครับไม่ต้องห่วงนะดำเนินคดีอยู่แล้ว
ทนายเดชาครับจะส่วนตัวทนายเดชาจะฟ้องใครปะครับที่แบบเอ่ยชื่อได้ไหมครับที่
เอ่ยชื่อเลยอย่าเพิ่งเลยนะแต่เดี๋ยวรอหลังจากวันนี้
ยกตัวอย่างได้ไหมครับมันจะมีชื่อบุคคล
นะ
ในการฟ้องจะมีบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะในการที่จะฟ้องร้อง
ใช่ใช่ใช่คนพวกนี้นะครับพวกขาประจำนะขาประจำเปิดช่องไหนก็เจออะไรพวกนี้
ทนายครับ
นะฆาตกรรมอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยโดน คุณแม่หิวเงิน
ทนายครับ คือตอนนี้ก็คือทางด้านของทนายเดชาเองจะมีการฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่มาด่าทางตัวทนายถูกไหมครับ
ด้วยครับด่าคุณแม่ด่าทนายด่าตำรวจด่า
แต่ก่อนหน้านี้ทนายเคยพูดว่าอย่าไปด่าคุณแม่เลยให้มาด่าผมเถอะผมจะไม่ฟ้องแต่คือตอนนี้ก็คือจะกลับมาฟ้องแล้วถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับนะ
เพราะอะไรถึงกลับมาฟ้องครับ
ก็มันด่าไม่หยุดไงคุณเคยด่าผมด้วยไหมเดี๋ยวผมจะได้เอาด้วย
ไม่เคยด่าครับ
ไม่เคยนะโอเคงั้นรอดไป นะ
คุณแม่ขา
ค่ะ
การแถลงของตำรวจวันนี้ค่ะ เป็นการเรียกคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมตามที่คุณแม่ได้พึงพอใจแล้วใช่ไหมคะ
ของวันนี้นะคะ
ค่ะ
ของ ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่เมื่อกี้นะคะ
ท่านผู้บัญชาการ
ท่านผู้บัญชาการ
ครับ
ก็พอใจสำหรับวันนี้ค่ะ
แต่มีทีมอยู่นู้น